หลังจากที่ สามสิบ บาทรักษาทุกที่สุขภาพดีเริ่มที่ใกล้บ้านได้ถูกเดินหน้าไปแล้วทั่วประเทศซึ่งช่วยให้ผู้ป่วยที่ใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสิทธิบัตรทองสามารถเข้ารับบริการสุขภาพได้สะดวกสบายจากทางเลือกที่มีให้มากขึ้นจนบางคนอาจเกิดข้อสงสัยว่าคำว่าทุกที่นั้นหมายถึงที่ไหนบ้างแล้วต้องใช้สิทธิอย่างไรหรือเราจะเลือกเข้ารับบริการที่ไหนได้บ้างมาวันนี้สปสช.จะขอมาแนะนำวิธีการใช้เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆอีกครั้ง เริ่มต้นด้วยการเจ็บป่วยเล็กน้อยหากเรารู้สึกมีอาการป่วยไข้หรือว่าไม่สบายทั่วๆไปอันนี้ทุกคนจะยังคงสามารถเข้าไปรับรักษาได้ที่หน่วยบริการปฐมภูมิประจำตัวตามสิทธิของตนเองได้เลยแต่ว่าทางเลือกที่มีให้เพิ่มขึ้นคือเราสามารถเดินเข้าไปยังหน่วยบริการปฐมภูมิได้ทุกแห่งทั่วประเทศอย่างถ้าเป็นในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็จะมีศูนย์บริการสาธารณสุขหรือคลินิกชุมชนอบอุ่นส่วนถ้าเป็นต่างจังหวัดก็จะมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือที่เรียกกันว่ารพสตสถานีอนามัยศูนย์สุขภาพชุมชนรวมไปถึงโรงพยาบาลสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้แก่ โรงพยาบาลประจำอำเภอและประจำจังหวัดนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีทางเลือกของร้านยาและคลินิกเอกชนที่เข้าร่วม สามสิบ บาทรักษาทุกที่ซึ่งสามารถเข้าไปรับบริการในรูปแบบต่างๆได้ตามประเภทของคลินิกไม่ว่าจะเป็นคลินิกเวชกรรมคลินิกการพยาบาลคลินิกทันตกรรมคลินิกเทคนิคการแพทย์คลินิกกายภาพบำบัดคลินิกแพทย์แผนไทยแล้วก็ร้านยาคุณภาพซึ่งร้านยาและคลินิกเอกชนเหล่านี้เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่จะช่วยเพิ่มความสะดวกได้มากเพราะมีการกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศและยังเข้าไปใช้บริการได้ตามเวลาที่เราสะดวกเช่นหลังเลิกงานโดยสังเกตได้ง่ายๆหากเห็นสัญลักษณ์สามสิบบาทรักษาทุกที่ก็แปลว่าเราสามารถเข้าไปรับบริการที่นั่นได้เลยทันทีทั้งหมดนี้ยังไม่รวมไปถึงนวัตกรรมบริการต่างๆทั้งการตรวจสุขภาพในห้างคลินิกในปั๊มน้ำมันและคอนโดการหาหมอออนไลน์ผ่านตู้ห่วงใยหรือผ่านแอปพลิเคชันการเจาะเลือดให้ที่บ้านผู้ป่วยติดเตียงการยืมเครื่องล้างไตอัตโนมัติไปใช้ที่บ้านและจะส่งน้ำยาล้างไตให้ถึงบ้านรวมไปถึงรถรับส่งผู้ป่วยเป็นต้นส่วนวิธีการเข้ารับสิทธิตามที่ต่างๆสิ่งเดียวที่ต้องพกติดตัวไปก็คือบัตรประชาชนที่จะใช้ในการยืนยันตัวตนเวลาที่เราเข้ารับบริการโดยหน่วยบริการและคลินิกต่างๆก็จะมีการเชื่อมโยงข้อมูลกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจึงทำให้เราสามารถเข้ารับบริการได้ทุกที่โดยไม่ต้องใช้ใบส่งตัวนั่นเอง มาถึงกรณีถ้าเราเจ็บป่วยมากขึ้นหากเกินกำลังของร้านยาและคลินิกเอกชนไปแล้วเราจึงมีทางเลือกที่จะเข้าไปยังหน่วยบริการปฐมภูมิทุกแห่งหรือเข้าไปที่หน่วยบริการปฐมภูมิประจำตัวของท่าน ซึ่งถ้าหากอาการนั้นหนักและเกินกว่าศักยภาพของหน่วยบริการนั้นไปอีก จะมีกระบวนการขั้นตอนที่จะส่งไปยังโรงพยาบาลอื่นๆ ในเครือข่ายที่สูงขึ้น ซึ่งถ้าหากเป็นโรงพยาบาลรัฐในสังกัดอื่นๆ เช่น กรุงเทพมหานคร กระทรวงกลาโหม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือมหาวิทยาลัย โรงเรียนแพทย์ต่างๆ แบบนี้จึงจะต้องใช้ใบส่งตัวจากหน่วยบริการประจำของเราเพื่อไปรักษาต่อตามลำดับในการรับส่งต่อผู้ป่วยนั่นเอง สุดท้ายหากเป็นในกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉิน อันนี้จะแยกได้สองระดับคือ หนึ่ง หากเป็นการประสบอุบัติเหตุหรืออาการที่ยังไม่ถึงขั้นวิกฤต ผู้ป่วยจะสามารถเข้าไปที่โรงพยาบาลรัฐได้ทุกแห่งที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ หรือสามารถเข้าไปโรงพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมกับสปสช.ก็ได้ด้วยเช่นกันสอง หากเป็นอาการวิกฤตที่จะถึงแก่ชีวิต เช่น หมดสติ หายใจไม่ออก เจ็บหน้าอกรุนแรง แบบนี้เนี่ยจะเป็นการเข้าข่ายสิทธิ์ ยูเซป ที่ผู้ป่วยสามารถเข้าไปยังโรงพยาบาลรัฐและเอกชนทุกแห่งที่ใกล้ที่สุดได้เลยทันที ทั้งหมดนี้ก็คือขั้นตอนง่ายๆ ที่จะช่วยให้ผู้ใช้สิทธิบัตรทองมีความเข้าใจ และตัดสินใจได้ว่าในการรับบริการสุขภาพครั้งต่อไป จะเลือกวิธีไหนดี ที่จะช่วยให้เกิดความสะดวกสบาย ประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้น ตามเป้าหมายของ สามสิบ บาทรักษาทุกที่สุขภาพดีเริ่มที่ใกล้บ้านนั่นเอง